สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมเนนะฮะก็ตอนนี้เรียกได้ว่าห่างหายห่างหน้ากันไปนานสำหรับเกม Call of Duty Vanguard นะครับผมตอนนี้ก็กลับมาทำแล้วนะจะทำเป็น Daily เลยนะครับผมก็ในคลิปที่แล้วใช่ไหมฮะในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้แต่ตัวปืน MP40 นะในการเก็บ camo ทองนะครับผมหรือลายพรางทองนี่นะฮะซึ่งก็ยังไม่เสร็จสักทีเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวถ้าผมเล่นแต่ปืนนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนเป็นตัวปืน TYPE100 แล้วกันนะครับผมโดยที่ตัวละครผมก็จะเปลี่ยนไปใช้ตัวนี้ด้วยนะครับเวทนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นผมขอแต่งปืนสักเล็กน้อยนะครับผมในช่วงเบลแรกๆนะครับมันก็จะมีของแต่งแค่แบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยแทบไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าของแต่งพวกนี้เนี่ย ข้อเสียมันค่อนข้างจะส่งผลกับผมเหมือนกันนะครับเนี่ย ผมขอยังไม่ติดตั้งละกันนะแต่ว่ากล้องเนี่ยอาจจะขอติดตั้งไปนะฮะ สต็อกก็โอเคอันนี้ได้นะครับ grip ก็ อันนี้ก็ได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะโดยโหมดที่ผมจะเล่นเนี่ยจะเป็น hardcore นะครับผมหรือเป็นโหมดที่จะไม่ค่อยมี UI ขึ้นแล้วก็จะเรียกได้ว่าไงนะยิงแป๊บเดียวตายแต่ผมจะค่อนข้างสมจริงขึ้นมานิดนึงนะฮะซึ่งโหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่เรียกได้ว่าผมชอบมาเก็บ camo บ่อยมากนะฮะซึ่งถึงปัจจุบันผมจะไม่ค่อยได้เข้ามาก็เถอะนะครับผมโอ้โหแล้วห้องนี้สุดยอดมากฮะผู้เล่นจอยทุกคนเลยนะครับผมมีผม PC คนเดียวไอ้บ้าเอ้ยแต่คนเราก็ต้องสู้นะอ้าวโหเข้ามากลางเกมด้วยนะครับตอนนี้ Double XP นะครับผม Double Weapon XP เรียกว่า What the fuck <laughs> เรียกได้ว่าตอนนี้คูณ2หมดทุกอย่างเลยนะก็เรียกได้ว่าเหมาะสมแก่การจะกลับมาเล่นมากๆนะครับผม เอ้ยเกือบไม่ตายนะครับเกือบไม่ตาย โอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไม่รู้ว่าศัตรูหรือเพื่อนนะครับผมโอ้ชิต ให้ตายเถอะโรบินไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลองบุกฝั่งซ้ายดูนะซึ่งฝั่งซ้ายโอ้โหเพื่อนตายต่อหน้าต่อตาให้ตายเถอะผมว่าน่าจะไม่ต่างกัน โอเคครับ โอเคครับโอ้ยังได้ยังได้ double kill ครับท่านผู้ชม double kill ไป โอ้โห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 ถ้าไม่โดนตะกี้เก็บได้อีก2คนนะท่านผู้ชมเกือบแล้วเกือบแล้ว เสียดายตะกี้ตายก่อนนะโดนยิงตายก่อนไม่นะไม่นะ ไม่มีนะครับ อ่ะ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  ผมโดนรถถังทับตายไอ้บ้าเอ้ยรถถังหนีบเท้าตาย ไอ้เข้าหัวแล้วนะตะกี้เข้าหัวแล้วนะโอเคตอนนี้ปืนอัพเลเวล9แล้วนะครับผมถามว่าจะเก็บ camo ได้หมดเนี่ยต้องเวลไหนเนี่ยเวล70นะท่านผู้ชมให้ตายเหอะเวล70เลยนะไม่ถ้าโอ้ยท่านผู้ชมหมอบแอบไปนะครับหมอบแอบไปโอเค เพราะก่อนหน้านี้เราไม่มีกระสุนนะครับโอ้ย โดนระเบิดท่านผู้ชมอ้าว what the เอ้า เข้ามากลางเดี๋ยวเข้ามากลางเกมแล้วผมอยู่ที่4คืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหจะ ping ผมมาใช้เล่นนะครับเนี่ย ping 140เลยนะผมคนอื่นก็ค่อนข้างจะ ping น่ารัก40นะครับตะกี้เหมือนจะได้ของแต่งใหม่มานะครับแต่โอ้โหแต่ว่าของแต่งอันนี้มันลดแบบ Sprint to Fire Time กับ Hip Fire Accuracy นะ Sprint to Fire Time ก็เอ้ยนี่มัน Sprint to Fire Speed นะดูโทษมันจะประมาณแบบว่าสมมติท่านผู้ชมวิ่งอยู่ใช่ไหมครับเวลากดยิงมันจะชักปืนกลับมาได้ไวขึ้นนะครับซึ่งมันลดลงไปเนี่ยสำหรับ SMG ผมมองว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะสำหรับผมนะฮะแล้วก็ hip fire ก็ลดลงไปด้วยยิ่งไม่คุ้มใหญ่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวใส่ camo สักเล็กสักน้อยนะครับตอนนี้ก็มีแค่ headshot กับ kill ให้ถึงจำนวนที่มันบอกนะครับผมก็ถ้าถึงเลเวลพวกนี้เนี่ยก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะฮะซึ่งเลเวลปืนเนี่ยอยู่ที่70ทุกกระบอกเลยมั้งครับเนี่ยแทบจะทุกกระบอกเลยยกเว้นปืนพกนะครับเหนื่อยตายผมบอกเลยเนี่ยเหนื่อยตายแน่นอนโอเคฮะมาลุยกันอีกสักตานะครับผม เอ๊ะมันไม่มีข้างบนนะโอเคเดี๋ยวเราวิ่งไปเลยนะครับ Q ไปนะครับเพื่อปลด smoke มีคนเห็นนะครับโอเคไม่มีก็ได้อะ โอเคครับโอเค double kill ไปนะครับผมจังหวะนี้ขึ้นมาดูข้างบนข้างบนโล่งนะฮะเดี๋ยวเราแวบมาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วหมอบไว้ โอเคฮะหมอบอยู่นะครับผม โอเคเอ้ย ให้ตายเถอะโรบินคิดว่าแบบมันจะเปลี่ยนจุดเกิดแล้วนะครับ ปาควันไปนะครับโอเค เอ้ยโอ้โห จังหวะอุ้ย ไอ้ เกือบจะเก็บ3ท่านผู้ชมเกือบจะเก็บ3โดนไป จังหวะตำแหน่งเกิดแบบไม่ได้อะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่เห็นกันจริงๆหรือ เพื่อนจ้า ไม่เห็นกันจริงๆหรือจ้า โมปิดไปนะครับอู้ โอเคครับ reload ไปก่อน reload ไปก่อน supply block ตรงนี้นะครับ โอเคมีศัตรูข้างบนนะครับผมพอเพื่อนเราตายนะฮะโอเคแอบมาตรงนี้นะครับเช็คข้างบน โอเค ไอ้มันแอบข้างล่างอะท่านผู้ชม เอ้า ไอ้บ้าเอ๋ย มาประชนโชคนะด่านนี้ผมบอกตรงว่าประชนโชคมากนะท่านผู้ชม เพราะแบบมันเกิดแบบบางทีเกิดสลับกันทั้งที่เราอยู่อีกฝั่งอย่างนี้นะสวยมากจังหวะแบบนั้น โอเค อันนี้แบบเราโดนสู spot นะครับผม ตอนนี้ผมเริ่มไม่มั่นใจเนี่ยว่าศัตรูอยู่ไหนกันแน่ท่านผู้ชม เพื่อนเราอยู่แอบอยู่ตรงนู้นนะศัตรูน่าอยู่ตรงนี้แหละนะครับเพราะว่า มีเพื่อนเราคนโอ้โหมี sniper ท่านผู้ชม โอ้ นี่ไหน อ่ะ เป็นจุดเกิดปะเนี่ย โอ้เอ้ยมีคนเนียนนะผู้ชมเอ้ย มันรู้ได้ยังไง ระเบิดคนเดิมเลย เก่งเกิน รู้อนาคตหรือเปล่าเนี่ย นี่ไง ไอ้มันโคตรเนียนกับสีพื้นเลยท่านผู้ชมมันเนียนเกิน เอ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง นี่ไงเนียนเนียน ไอ้ เพื่อนยิงมันได้ assist ก็ยังดีครับ โอเคอย่างน้อยเราก็ level up เป็น12แล้วท่านผู้ชมไม่ต้องห่วง ตรงนี้นี่เป็นอีกจุดเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนอย่าบังสิโอ้โหตายเลยเพื่อนเพื่อน จริงๆเพื่อนก็ไม่ผิดหรอกนะครับเพิ่งเกิดกำลังอื่นๆอยู่ละสิรู้ด่านนี้มันอื่นๆแบบนี้แหละ โอเคครับ โอเคโอเคโอเค ออกไปแล้วรีบกลับมานะครับขึ้นไปข้างบนเอ้าเดี๋ยวอีกแล้วแพ้แบบนี้อีกแล้วแล้ว ping ผมแบบนี้ด้วย ping ผมแบบนี้อีกแล้วเหมือนได้ของแต่งมานะ muzzle เป็นที่เก็บเสียงก็โอเคนะครับผมลด damage rate FMJ ละกันนะฮะจะได้เจาะทะลุนะครับ magazine ยังไม่ได้แฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ magazine เองแหละนะครับผมลุยต่อเอาละท่านผู้ชมเจอด่านนรกนะครับผมเอาเปิดประตูไม่ไปไม่เป็นไรฮะถือว่าเราเสียจังหวะแล้วนะครับไม่ต้องรีบนะครับผม นี่มีคนดักแน่นอนนะนั่นไงนั่นไงนั่นไงบอกแล้วด่านนรก ping ผมอะไรเอา ping ผม100ไม่เป็นไรฮะฉีด ด่านนรก เอาเลย เต็มที่เลยเพื่อนช่วงนี้ มีคนหมอบอยู่บอกแล้วฮะด่านนรก เพื่อนหมอบไปนะครับผม ไซส์ออกมาเช็คเลย ง่ายไปไหมง่ายไปไหมเราอะ ง่ายไปเปล่า ง่ายไปเปล่า3 คนแล้วครับ 4ฮะ4 4 4 spy plane ไปนะเพื่อหาตำแหน่งศัตรูที่ชัดเจนและแน่นอนนะครับผม โอเคมีศัตรูนะมีศัตรู โอเค นี่ไง ไอ้พลาดท่านผู้ชมผมพลาด ไม่ <laughs> เป็นไรครับไม่เป็นไร อันนี้เล่นกัน6-6นะคนก็จะ ยังพูดไม่ทันจบเลยกำลังจะบอกว่าคนก็จะ เพื่อนเอ้ยโอ้เกิดนรกแตกมาก <laughs> เกิดอย่างนรกแตกเลยท่านผู้ชม ถูกไหม มีนะมี โอ้โหจังหวะนรกแตกอีกแล้ว reload กระสุนอยู่มาเฉยเดี๋ยว ฆ่าหมาก่อนนะครับ มันอันตรายไปนะปล่อยหมาเนี่ย ไอ้สะบัดไม่ทันนะท่านผู้ชม ปิงผมแย่กว่าด้วยแหละปัญหา เนี่ยนะท่านผู้ชมดูปิงเฮ้ย โอเคครับ เพื่อนเราคิวไปแล้วนะครับผม อันตรายนะท่านผู้ชม ผมสโมกแล้วกันโอ้โห คือด่านนี้ถ้าสมมติเราคุมไม่ได้คือจบเลยท่านผู้ชม แล้วแบบมันเล่นกัน6-6เลยนะท่านผู้ชม ต้องไปคุมพื้นที่สิเพื่อนเพื่อนยืนตรงนี้มันคงคุมพื้นที่ได้หรอก นี่เนี่ย ไอ้ มันปาระเบิดมาท่านผู้ชมให้ตายเถอะถ้ามันไม่ปาระเบิดมานะด่านนี้ต้องวิ่งเข้าโอ้ ให้ตายเถอะโรบินเอ้ย โอเค ระเบิดเพื่อนระเบิดเพื่อนไอ้บ้าเอ้ยนี่แย่งคิวอะ <laughs> นี่ไม่ใช่ระเบิดเพื่อนระเบิดศัตรู ด่านมันจะแคบๆมันๆแบบนี้แหละนะครับผม เรียกมันไหมเรียกว่านรกโอ้โห อีกฝั่งมี Flame North แล้วท่านผู้ชม เวลาเจอ Flame North ต้องยิงตรงบริเวณพื้นนะครับ โอ้ตายเถอะ อ๋อโดนอีกฝั่งยิงนะฮะ นรกแตกมาก Flame North อย่างงี้ สู้ Flame North ไม่ได้ผมบอกตรงแล้วดู ping มันเด็ ping 20แล้ว ping 131ป้าปะเนี่ย อย่าออกอย่าออกเชียวนะมันดักตัดอย่างนี้ นั่นแน่บอกว่าอย่าออก ยิงหลังฮะยิงหลังต้องยิงหลังเดียวท่านผู้ชม ไม่ตายเหอะจริงหลังโดนได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ยอมเอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย โอเคท่านผู้ชมมา hardcore hardpoint นะฮะ88นะผมและด่านนี้ด้วยนะ ping น่ารักอีกแล้ว144ไอ้บ้าเอ้ย โอเคไป let's go let's go โอเคเดี๋ยวเราจะแอบหลอยศัตรูกันนะครับจากด้านหลังนะฮะ อุ๊ย ไอ้ยิงโดนแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ตายแซดเลยนะครับผมระเบิดควันตรงกลางไปนะฮะเพื่อปิดบังทัศนวิสัยของศัตรูและปิดบังเราด้วยให้ตายเถอะมีศัตรูนะครับมีศัตรูนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะถ้างั้นผมขึ้นตรงนี้ดีกว่า ไอ้ รอดตัวไปรอดตัวไปไป let's go เราแอบตรงไหนดีเนี่ยท่านผู้ชม หน้าประตูก็คงจะ ฉลาดเกินเก่งไปไหนเนี่ย เฟี้ยว เฟี้ยว ผมว่าอ้อมหลังเลยฮะทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วแหละ ท่านผู้ชมหลายรอบแล้วอีกฝั่งมันฉลาดเกินไปไหม <laughs> อีกฝั่งมันฉลาดเกินไหมมันปาระเบิดดักไว้หรือมันรู้ว่าผมจะมาว่าโอ้โห อันนี้ผมพลาดเอง แล้วปิงพวกเองนี่ดีจังเลยนะฮะ มาลองปิงหลักร้อยบ้างไหมฮะ ตายเหอะแล้ว เด่นภาคนี้มันไม่มีคนปิง40แล้วเดี๋ยวยังไงวะ <laughs> ไม่เจอเลยห้อง40เนี่ย โอเคครับ เอ้ย ไม่เอาไม่เปลี่ยนปืนทำคำว่าปืนนั้นกูโหอะไรวะฆ่าตัวตายเลยให้ตายเถอะ <laughs> ให้ตายเถอะฆ่าตัวตายเลยนะท่านผู้ชมผมมาทำปืนอยู่อะ โอเค โอเค เพื่อนนี่เองแม่ก็ว่าระเบิดบุ้มบุ้มบัมบัมแบบนี้ ไม่ต้องมาไม่ต้องมา Headshot ไปฮะอุ้ยมีฮะ สามคนนะสามคน ไอ้ ผมเล็งอีกฝั่งก่อนนะ โอเคฮะ ปาไป ปาไป มีอะไรปาให้หมดฮะมีอะไรปาให้หมด เพื่อนเอ๋ยคือถ้าจะปาก็ปาขึ้นไปหาศัตรูไม่ใช่ปาแล้วมันติดแงกอยู่ข้างล่างเพื่อนเข้าไปบุกด้วยลำบากเพื่อน โอเคฮะ confirm ตรงนู้นโอ้ยเพิ่งเดินมาถึงแท้ๆ เพื่อนเอ๋ย หนักอกหนักใจจริงๆตายด้วย แต่ว่าตะกี้มีศัตรูดักตัดเราอยู่นะผมตรงกลาง เดี๋ยวเราปาไปอย่างนี้โอเค เปลี่ยนจุดละเปลี่ยนจุดไม่ต้องไปซีนะครับผมเปลี่ยนจุดละ ตาย ชักสงสัยแล้วว่าศัตรูอยู่ตรงไหนกันแน่วะเนี่ย เอา ทำไมมาเกิดตรงนี้ล่ะเอาแสดงว่าศัตรูไปเกิดฝั่งนู้น โอเคมีศัตรูดักนะครับ โอ้โหรู้ว่าศัตรูดักแท้ๆแต่ damage ไม่ถึง damage ไม่แรงเท่า Assault Rifle ไปดีกว่าฮะ โอเค ตายเถอะโอ้มีคนหนึ่งอ่ะไอ้แล้วเพื่อนไม่ยิงให้ทันก่อนละ ก็รู้เรา ping 160กว่า โอ้โหท่านผู้ชม อ๋อ <laughs> นี่คือแบบผลของ ping นะท่านผู้ชม นี่ ให้ตายเหอะยอมใจระเบิดศัตรูจริงๆจะปากี่ลูกก็โดนเราทุกลูกเลย โอ้ double kill อะ ระเบิดอ๋อเพื่อนยิงหัวโอ้โหเพื่อนเอ้ย จู่ๆก็อยากยิงหัวเราซะอย่างนั้นแหละ ไอ้ ออกมาสักคู่สักขนาดนั้น ป้าไปโอ้ เกือบอะ ให้ตายเหอะ โดนรถเพื่อนชนนี่ผมตายเพราะเพื่อนมากี่รอบแล้วเนี่ยให้ตายเหอะตานี้ตาเดียวผมว่าผมตายเพราะเพื่อนไปสัก4รอบได้แล้วมั้งเนี่ย นี่ไงโดนไป headshot headshot ไม่อีกไม่ โอ้ถ้าผมเป็น LMG นะผมจะยิงสาดให้มันทะลุไปถึงแก่นข้างในเลย มีศัตรูมาฝั่งซ้าย เอาไปไหนแล้วก็ไม่รู้ โอเค supply block โอเคเพื่อนเราเรียกสุนัขนะครับผมห้อง ก็ไปกัดมันเลยห้อง ไอ้ เห็นแสงนะแต่ยิงไม่ตรง <laughs> กระสุนมันยิงออกไม่ตรง เราแอบมาหลอยศัตรูดีกว่าท่านผู้ชม โอเค double kill อะ ตายตายเพราะแบบนี้นะ <laughs> ยิงซะสองตัวตายซะแบบเนี้ย smoke ปิดไปนะครับ โอเค เริ่มสงสัยแล้วสนักใครกันแน่วะเนี่ย เงียบ
Hostile recon in the air. Spies in the sky. Hardpoint located.
เอ๊ะไม่เห็นศัตรูมาตรงนี้เลยท่านผู้ชม โอเค เปลี่ยน hardpoint แล้วนะครับ เปลี่ยนจุดแล้วเปลี่ยนจุด เอ้ย แหมจังหวะที่ศัตรูออกผมก็ดันไม่เล็ง สวยมาก เดี๋ยวจัดการต่อให้เองเพื่อน เดี๋ยวจัดการต่อให้เอง เดี๋ยวจัดการต่อให้เอง ดูไม่สุดนะครับ โอ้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 โห คนมีเป็นล้าน โอ้โหส่องแสงใช่นะ คนมีเป็นล้าน คนมีเป็นล้านทำไมต้องเป็นเรา โดนแน่ตอนนี้ นั่นไง นั่นไง เอ้ย คนมีเป็นล้านทำไมต้องเป็นเรา smoke ปิดไปนะครับ smoke โอ้โห smoke อย่างสวยปิดข้างบนต้นไม้เต็มที่เลย แต่ว่าตรงกลางปัญหาคือศัตรูตรงเจดีเรียกเจดีไหม <laughs> เรียกอะ คิดว่าศพ เนียนนักนะเนียนนักนะ
Hardpoint is active. Allies called an airstrike.
โอเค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  โอเคโอเคโอเค โอเค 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 โอเคตรงไหนวะเนี่ยแล้วทำไมเราอยู่แค่นี้ล่ะ เรายิงดักเพื่อนดีกว่านะครับ ดักตัดเขาเรียกว่าดักตัดดักตัด ดักตัดฮะ ดักตัดดักตัด โอ้โห ให้ตายเถอะผมจะเข้าไปยิงศัตรูซะหน่อย ดักตัดไม่สำเร็จฮะ มีไหมนะมีไหมนะ ก็ไม่เห็นนี่นะ ยิงจากไหนเนี่ยข้างบนเหรอ นี่เนี่ย <laughs> สักนิดสักหน่อย สักนิดสักหน่อยฮะโอ้โหระเบิดกันบึ้มบึ้มบั้มบั้มขนาดนี้เลยนะ เออ Revenge Spy Plane ไปนะครับ <laughs> สุดท้ายก็โดนจนได้นะครับ เอ้ยเรานำอยู่ท่านผู้ชมเรานำอยู่ได้ เรานำอยู่เฮ้ย ไอ้ยิงโดนนะผมแต่ไม่โดนหัวมันยิงโดนหัวผมเลยไอ้บ้า นี่ไง
Contact at the hard point.
ใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์อะปรื๊ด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  เออความเร็วให้เป็นประโยชน์ไอ้บ้าเอ้ยตะกี้ผมหยิบปืนพกมายิงไม่ทันเลยนี่
Hard point located.
นิ่งๆฮะ โหมดนี้คนที่นิ่งที่สุด ได้เปรียบครับผม
Hardpoint is active. Got my eye on you. Hardpoint is ours.
โอ้โหโห แหมปาระเบิดอร่อยเลยนะพื้นที่โล่งๆแบบนี้ปาอร่อยเลยนะ แค่
Allied airdrop on the way.
เดี๋ยวเราขึ้นมาตรงนี้นะ ไม่มี โอเค
Hostile recon in the air.
วู้ฮู้
Spies in the sky.
เออจบเกมอ่ะโหจบเกมกำลังจะบอกว่าเก็บไปหนึ่งศพมันก็เก็บผมไปหนึ่งศพโอ้โหท่านผู้ชมปิงขนาดนี้ที่หนึ่งได้ยังไงก่อนเนี่ย